สวัสดีครับ ผมบอยนะครับผม โอ ไอ แอล วัยรุ่นสร้างตัวนะครับมื่อนี้พาเบิ้งรถไถฟอร์ดไถนะครับ เห็นอยู่ไกลๆครับบ่ทันได้รู้ว่าผ่านสามบ่ทันได้รู้ว่าฟอร์ดตัวใดนะครับ คันนี้ถอดพันหนาออก พาเบิ้งสักห้านาทีนะครับเดี๋ยวจะไปหาแนวกินแรง โอ้เสียง ไทยพันสามคือพันหก อันนี้สติกเกอร์หกหกหนึ่งศูนย์นะครับผมอันนี้ผมอ่านขออ่านตามสติกเกอร์นะครับ อันนี้นะที่เป็นหกพันหกนะครับ แต่ว่า แม่หนึ่งคุณ โอ้ยไง ไทยพันหกครับผม ไทยขายยาไว้ ของถอกแก่ไงเพิ่นครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวท้ายมันผมว่ามันท้ายมัน อ่า ท้ายหกพันหกนะครับ ว่าสุดเชียงนี่เบิ่งบ่ออกครับผม บ่ว่ากัน ครับตัวแรง <laughs> อันนี้ที่หาครับหนาที่หกพันหกนะครับ แต่ว่าว่าไปว่าหกหกหนึ่งศูนย์ก็แล้วกันนะครับเนาะเอาง่ายๆอ่านตามสติกเกอร์เดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงนะครับ อายุติดหน้าผมเลยครับนี่ ไม่กรอบ โควิดกะยานคนอยู่บ้าน เกมเอาถุงมานี่ ไม่เก็บด้วงอ้อย ฮะ เดี๋ยวถามเพิ่นมาเนาะครับ มาแล้วครับ กำลังจวดๆมาเลย ไงครับผม โอ้ย ท่านผมก็สิขอเฮ็ดชีวิตเพียงส่ำนี้นะครับเนาะ แม่งกว่าครับเสียดาย ที่เก็บเอาอยู่จักหน่อยครับ ท่านผมก็สิขอเฮ็ดคลิปเพียงส่ำนี้ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมที่แน่ๆก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมนำในเด้อครับผม แล้วสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามและรับชมครับผม